อีซูซุ9ที่นั่งปี 2025 เป็นตัวเลือกที่หลากหลายและใช้งานได้จริงสำหรับครอบครัวขนาดใหญ่ ผู้ซื้อฟอร์ลีดและผู้ประกอบการเชิงพาณิชย์ที่ต้องการความทนทาน พื้นที่ใช้สอยและความสะดวกสบายในรถคันเดียวพัฒนาบนพื้นฐานชื่อเสียงของอีซูซุในด้านการผลิตรถยนต์ที่แข็งแกร่งและเชื่อถือได้ รุ่น 9 ที่นั่งนี้ผสมผสานความเป็นรถเพื่อการใช้งานเข้ากับสัมผัสความทันสมัย มอบความสมดุลระหว่างประโยชน์ใช้สอยและความประณีต ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางระยะไกลกับผู้โดยสารเต็มคันหรือขับขี่ในเมือง รถอีซูซุรุ่นนี้ก็มอบประสบการณ์การขับขี่ที่น่าประทับใจ โดยให้ความสำคัญกับการใช้งานจริงเป็นหลัก ภายนอกของ Isuzu 9 ที่นั่งปี 2025 มีรูปลักษณ์ที่แข็งแกร่งและมั่นใจ กระจังหน้าแบบใหญ่ให้ความรู้สึกโดดเด่นบนท้องถนน ไฟหน้าเลดเสริมภาพลักษณ์ทันสมัยเข้ากับดีไซน์ที่เน้นความทนทาน ตัวถังถูกออกแบบให้ดูแข็งแรงแต่ยังคงความลู่ลมเพื่อประสิทธิภาพการขับขี่ที่ดี ระยะใต้ท้องรถสูงและแชสซีเสริมความแข็งแรงแสดงถึงความพร้อมในการลุยเส้นทางทุรกันดารและรองรับน้ำหนักบรรทุกได้ดี กระจกมองข้างขนาดใหญ่ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยและความปลอดภัย ประตูเลื่อนด้านหลังให้ความสะดวกในการขึ้นลงสำหรับผู้โดยสารทุกคน ล้ออัลลอยให้ความรู้สึกหรูหราเล็กน้อยโดยไม่ลดทอนความทนทาน เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารคุณจะพบกับพื้นที่ที่ออกแบบมาเพื่อความสะดวกสบายของผู้โดยสารอย่างแท้จริง การจัดวางที่นั่งแบบ9ที่นั่งถูกออกแบบอย่างมีประสิทธิภาพให้มีพื้นที่วางขา ที่วางศีรษะและความกว้างของไหล่อย่างเพียงพอในทุกแถว เบาะนั่งหุ้มผ้าคุณภาพสูงหรือเลือกแบบหนังแท้เพื่อเพิ่มความหรูหรา ช่องแอร์แยกในแต่ละแถวช่วยให้ระบบปรับอากาศทั่วถึง ที่เก็บของภายในรถถูกวางตำแหน่งอย่างชาญฉลาด รองรับทั้งของใช้ส่วนตัวและสัมภาระชิ้นใหญ่ที่จำเป็นในการเดินทางหรือธุรกิจ แผงคอนโซลหน้าของผู้ขับขี่จัดวางอย่างเป็นระเบียบ พร้อมหน้าจอสัมผัสอินโฟเทนเมนต์รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมพอร์ต USB ครบทุกแถวช่วยให้ทุกคนเชื่อมต่อและชาร์จอุปกรณ์ได้ตลอดเวลา เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.5 ลิตรขับเคลื่อนด้วยเกียร์ธรรมดา 6 สปีดหรือเกียร์อัตโนมัติทำให้การส่งกำลังเป็นไปอย่างราบรื่นและแรงบิดเพียงพอแม้ขับในสภาพบรรทุกเต็ม สมรรถนะได้รับการปรับจูนเพื่อประหยัดเชื้อเพลิงในขณะยังคงประสิทธิภาพที่ดีเยี่ยม ไม่ว่าจะบรรทุกหนักหรือขับเปล่า รถยังคงให้การขับขี่ที่มั่นคงและสบาย ระบบกันสะเทือนปรับตั้งมาอย่างลงตัว ซึมซับแรงสะเทือนได้ดีพวงมาลัยเบาแต่แม่นยำเหมาะทั้งในถนนแคบในเมืองและทางหลวงกว้าง ด้านความปลอดภัยก็ได้รับความใส่ใจเป็นอย่างดี โดยมีถุงลมนิรภัยหอลายจุดระบบเบรก ABS ระบบกระจายแรงเบรก EBD ระบบควบคุมการทรงตัวและระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน นอกจากนี้ยังมีเซ็นเซอร์ถอยหลังและกล้องมองหลังเพื่อช่วยให้การขับขี่และจอดรถปลอดภัยมากขึ้น ฟีเจอร์ความปลอดภัยเสริมเช่นระบบเตือนออกนอกเลน และระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมให้เลือกในรุ่นท็อปตัวถังรถมีโครงสร้างเสริมแรงเพื่อปกป้องผู้โดยสารในกรณีเกิดอุบัติเหตุ พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังสามารถปรับเปลี่ยนตามการใช้งาน แถวที่ 3 สามารถพับได้เพื่อเพิ่มพื้นที่ขนของ ทำให้สามารถเปลี่ยนจากการขนผู้โดยสารเป็นบรรทุกสัมภาระได้อย่างง่ายดาย ความสามารถในการลากจูงก็ทำได้ดี เหมาะสำหรับการเดินทางระยะไกลพร้อมพ่วงหรือสินค้าทางธุรกิจ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันของ Isuzu 9 ที่นั่งปี 2025 อยู่ในระดับที่แข่งขันได้ในกลุ่มนี้ โดยมีอัตราเฉลี่ยประมาณ 10-13 กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับสภาพถนนและน้ำหนักบรรทุก ทำให้เป็นตัวเลือกที่ประหยัดในระยะยาว กำหนดการบำรุงรักษาเรียบง่าย และอะไหล่หาง่าย โดยเฉพาะในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และตลาดเกิดใหม่ที่ Isuzu มีเครือข่ายเข้มแข็ง ค่าใช้จ่ายในการเป็นเจ้าของต่ำด้วยความทนทานและอายุการใช้งานที่ยาวนาน ระบบ Infotainment ได้รับการอัปเกรดให้ทันสมัยขึ้น หน้าจอสัมผัสตรงกลางแผงคอนโซลมีการควบคุมที่เข้าใจง่ายและรองรับคำสั่งเสียง ระบบนำทางในตัวช่วยให้เดินทางไกลสะดวกขึ้น ขณะที่การเชื่อมต่อบลูทูธให้คุณสามารถสื่อสารหรือฟังเพลงได้ โดยไม่ต้องละมือจากพวงมาลัย ระบบเสียงภายในติดตั้งลำโพงหอลายจุดให้เสียงคมชัดทั่วทั้งห้องโดยสาร เพิ่มอรรถรสในการเดินทางของผู้โดยสารทุกคน ยังมีตัวเลือกการปรับแต่งหลายแบบให้เหมาะกับความต้องการของผู้ซื้อ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นพื้นฐานสำหรับใช้งานหนักหรือรุ่นท็อปพร้อมเทคโนโลยีและความสะดวกสบายเพิ่มเติม ลูกค้าสามารถเลือกสีภายนอกวัสดุเบาะลายล้อและชุดตกแต่งเสริมต่างๆ เพื่อให้รถเหมาะกับรสนิยมส่วนตัวหรือภาพลักษณ์ขององค์กร สำหรับผู้ที่มองหารุ่นนี้เพื่อการใช้งานในเชิงพาณิชย์ Isuzu 9 ที่นั่งสามารถเป็นรถรับส่งรถโรงเรียนหรือรถสำหรับองค์กรได้อย่างลงตัว ผ่านมาตรฐานข้อกำหนดด้านการขนส่งในหลายประเทศ และสามารถปรับใช้งานได้หลากหลาย ตั้งแต่การท่องเที่ยวไปจนถึงการขนส่งพนักงาน ความน่าเชื่อถือและต้นทุนต่ำทำให้เป็นตัวเลือกที่โดดเด่นในหมวดรถอเนกประสงค์ สรุปแล้ว Isuzu 9 ที่นั่งปี 2025 ไม่ใช่แค่รถโดยสารแต่มันคือการรวมกันของประโยชน์ใช้สอย ความสะดวกสบายและสมรรถนะที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ความต้องการของครอบครัวใหญ่ ผู้จัดการฟอร์ลีดและผู้ประกอบการเชิงพาณิชย์มันไม่เน้นความหรูหราแต่โดดเด่นในเรื่องที่สำคัญที่สุดสำหรับกลุ่มเป้าหมาย เช่นความทนทานพื้นที่ใช้สอยความประหยัดและความปลอดภัยด้วยฟีเจอร์ที่พัฒนาใหม่รูปลักษณ์ที่ปรับปรุงและเครื่องยนต์ที่ได้รับการปรับแต่ง มันจึงเป็นทางเลือกที่เหมาะสมสำหรับผู้ที่ต้องการรถความจุสูงที่ยังใช้งานในชีวิตประจำวันได้ดี หากคุณกำลังมองหารถที่คุ้มค่าและทนทานสำหรับการเดินทาง อย่าลืมติดตามท็อปเกียร์เพื่อรับชมรีวิวเชิงลึกและข้อมูลล่าสุดในวงการยานยนต์